บักพร้าวมันเด้อ แฮงเฒ่าแฮงมัน <laughs> อย่างข้อยก็ กล้วยน้ำว้าพี่น้อง แม่เฮาก็สอนให้กินกล้วยน้ำว้ามาแต่น้อยพุ้นละ กล้วยน้ำว้าข้าวเม่า ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ละ มากินพี่น้อง มากินข้าวเม่าแล้วก็คุยกัน 2 ป.3 ก็พากันได้เพชรชมพู ข้อยก็ดีใจนำเนาะ ข้อยก็ที่อยาก <laughs> ได้คือกันนั่น หรือว่าบักพร้าวนั่นล่ะ บักพร้าวทึนทึก <laughs> บักพร้าวทึนทึก กดแชร์ กดไลค์ กดหัวใจ คอมเมนต์ให้ข้อยแหน่เด้อ <laughs> แนวคู่กันเด้ มา จวดๆ กินนำกัน แนวคู่กันเด้ มา จวดๆ กินนำกัน หรือว่าบักพร้าวนั่นล่ะ บักพร้าวทึนทึก <laughs> บักพร้าวทึนทึก ตื่นมาข้อยก็หิวแล้วจ้ะ ข้อยคนกินแซ่บ ม่วนซุมื้อข้อย พี่น้องคนใดได้ ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ละ มากิน พี่น้อง มากินข้าวเม่าแล้วก็คุยกัน ได้เพชรชมพูข้อยก็ดีใจนำเด้อ เนาะ อยู่ ป.ไอ้เพชรชมพูแน่ <laughs> หรือว่าบักพร้าวนั่นล่ะ บักพร้าวทึนทึก <laughs> บักพร้าวทึนทึก ข้าวเม่าอ่อน ละอันที่มาเว้านะข้อยก็อยากได้ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตรับเพชรชมพูเด้อ ระบบ <laughs> AI ก็ดันให้ข้อยดันเอา ฝันเอา ไปให้ถึงฝัน ไอ้เพชรชมพูแน่ <laughs> ไอ้เพชรชมพูข้อยก็ดีใจนำเด้อ เนาะ อยู่ ป. กดแชร์ กดไลค์ กดหัวใจ คอมเมนต์ให้ข้อยแหน่เด้อ <laughs> บักพร้าวมันเด้อ แฮงเฒ่าแฮงมัน <laughs> อย่างข่อยก็หรือว่าบักพร้าวนั่นแหละบักพร้าวทึนทึก <laughs> บักพร้าวทึนทึก <laughs> ข้าวเหมาอ่อน เขาก็จีนำไปคลุกใส่มะพร้าวเนาะ แซ่บ แซ่บคือเก่า น้ำว้าหวีเดียว เนาะนี่ กล้วยน้ำว้านี่ข่อยก็มักกิน บ่ต้องปอกเปียกก็ได้ม่วนซุมื้อข่อย พี่น้องคนใดใด เนาะกินกับข้าวเหมาจ้ำใส่กันทั้งซี่เลยพี่น้อง ล้างหน้าสีแขวแล้วก็ล่ำโลด <laughs> เฮ้ยล่ำโลดว่าซั่น ล่ำก็แปลว่า <laughs> ข้าวเหมาอ่อน เขาก็จีนำไปคลุกใส่มะพร้าวเนาะ กล้วยน้ำว้าพี่น้อง แม่เฮาก็สอนให้กินกล้วยน้ำว้ามาแต่น้อยพุ่นละ กล้วยน้ำว้าข้าวเหมา กดแชร์กดไลค์กดหัวใจคอมเมนต์ให้ข่อยแหน่เด้อ <laughs> แนวคู่กันเด้มา จวดจวด กินน้ำกัน แปลว่าบอกพร้าวเฒ่ายังบ่เฒ่าดียังบ่แก่ดีพอกระเทิน แต่ว่าแบบนี้มัน จวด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 แปลว่าฟ้าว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  เฮ้ย ฟ้าวกินฟ้าวกิน กล้วยน้ำว้าพี่น้อง แม่เฮาก็สอนให้กินกล้วยน้ำว้ามาแต่น้อยพุ่นละ กล้วยน้ำว้าข้าวเหมาแปลว่าบอกพร้าวเฒ่ายังบ่เฒ่าดียังบ่แก่ดีพอกระเทิน แต่ว่าแบบนี้มันแนวคู่กันเด้มา จวดจวด กินน้ำกัน บักพร้าวมันเด้อ แฮงเฒ่าแฮงมัน <laughs> อย่างข่อยก็ ล้างหน้าสีแขวแล้วก็ล่ำโลด <laughs> เฮ้ยล่ำโลดว่าซั่น ล่ำก็แปลว่าบอกพร้าวเฒ่ายังบ่เฒ่าดียังบ่แก่ดีพอกระเทิน แต่ว่าแบบนี้มันอันที่มาเว้านะข้อยก็อยากได้ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตรับเพชรชมพูเด้อระบบ <laughs> AI ก็ดันให้ข้อยได้เพชรชมพูแน่ <laughs> อยากกินจั่งใดก็กิน อยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเด้อพี่น้อง ตนโตของเฮาแสดงไปโลด ไอ้เนาะ กินกับข้าวเม่าจ้ำใส่กันจั่งซี้เลยพี่น้อง กิน เออ กินเอา กินเอาซี้เนี่ย กินคำใหญ่ๆ ล่ำโลด ล่ำโลด กินเต็มปากเต็มคอ ล้างหน้าสีแข้วแล้วก็ล่ำโลด <laughs> เฮ้ย ล่ำโลดว่าซั่น ล่ำก็แปลว่าไอ้เนาะ กินกับข้าวเม่าจ้ำใส่กันจั่งซี้เลยพี่น้อง หรือว่าบักพร้าวนั่นล่ะ บักพร้าวทึนทึก <laughs> บักพร้าวทึนทึก เห็นหมู่เอาได้ก็อยากได้พี่น้องเนาะ ผู้ใดก็อยากได้ ทุกคนมีสิทธิ์ฝันเด้อ ฝัน แซ่บ แซ่บคือเก่า แนวกินแนวอยาก ข้าวเม่าอ่อน กิน เออ กินเอา กินเอาซี้เนี่ย กินคำใหญ่ๆ ล่ำโลด ล่ำโลด กินเต็มปากเต็มคอ แซ่บ แซ่บคือเก่า เห็นหมู่เอาได้ก็อยากได้พี่น้องเนาะ ผู้ใดก็อยากได้ ทุกคนมีสิทธิ์ฝันเด้อ ฝัน <laughs> ข้าวเม่าอ่อน เขาก็สินำไปคลุกใส่มะพร้าวเนาะ ข้าวเม่าอ่อน ตื่นมาข้อยก็หิวแล้วจ้ะ ข้อยคนกินแซ่บ กดแชร์ กดไลค์ กดหัวใจ คอมเมนต์ให้ข้อยแหน่เด้อ <laughs> 2 ป.3ก็พากันได้เพชรชมพูข่อยก็ดีใจนำเนาะ ข่อยก็ที่อยาก <laughs> ได้คือกันนะ ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ละมากินพี่น้องมากินข้าวเม่าแล้วก็คุยกัน 2 ป.3ก็พากันได้เพชรชมพูข่อยก็ดีใจนำเนาะ ข่อยก็ที่อยาก <laughs> ได้คือกันนะ จวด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 แปลว่าฟ้าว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  เฮ้ย ฟ้าวกินฟ้าวกิน กล้วย 2 ป.3ก็พากันได้เพชรชมพูข่อยก็ดีใจนำเนาะ ข่อยก็ที่อยาก <laughs> ได้คือกันนะ ตื่นมาข่อยก็หิวแล้วจ้ะ ข่อยคนกินแซ่บนะอันที่มาเว้านะข่อยก็อยากได้ ขออนุญาตเด้อขออนุญาตรับเพชรชมพูเด้อระบบ <laughs> AI กระดันให้ข่อยดันเอาฟันเอา